อ่าสวัสดีครับ ผมโฟกจากฝ่ายส่งเสริมความยั่งยืนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมบรรยากาศกิจกรรม CPRAM GREEN LIFE ชวนกันมาทำกรีนที่บริษัท ซีพีแรม จำกัดบ่อเงินไปกันเลยครับ กิจกรรมแรกวันนี้ผมขอเริ่มที่ paint ถุงผ้านะครับ ซึ่งเป็นถุงผ้าที่ผมออกแบบเอง เรียกว่าจะมีชิ้นเดียวในโลก เพื่อใช้แทนการรับถุงพลาสติกครับ กิจกรรมต่อมานะครับ กิจกรรมนี้ให้ความรู้เรื่องพลังงานและการแยกขยะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะการแยกขยะเนี่ยเริ่มได้จากตัวเรา เพื่อให้ขยะเหล่านั้นสามารถกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลไม่ถูกนำไปฝังกลบครับ แอบมาร่วมกิจกรรมลุ้นของรางวัลสักนิดหนึ่งนะครับ และผมก็ทำได้ครับ
Wow.
และในงานนี้นะครับก็ยังมีการให้ความรู้เรื่องเจ็ดสอซึ่งเหมาะกับผมมากเลยครับ กิจกรรมความปลอดภัยในการทำงาน ในฐานนี้นะครับผมได้ทดลองทำ ซี พี อาร์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญและการทำให้ถูกวิธีตามขั้นตอนนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ หนึ่ง วันกับกิจกรรมดีๆ CPRAM Green Life ชวนกันมาทำกรีน ต้องโบกมือลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้คอนเซปต์อะไรนะครับ
เป็นว่าดอกไม้ตอนทุ่งหญ้าครับ เป็นดอกไม้หญ้า
ทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้ครับ
เอ่อมีความรู้สึกว่าดอกไม้มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับ มีความสวยงามเนาะรู้สึกแบบสบายตาดีครับ
ในความคิดของพี่ศิลปะกับสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ
คือมันคือธรรมชาติเนาะศิลปะคือธรรมชาติ การสร้างสรรค์ธรรมชาติจากศิลปะมันทำให้รู้สึกแบบสบายใจมีความสุขในการทำอะครับเหมาะทำแล้วรู้สึกว่าสบายใจดี สงบดีครับ
แล้วพี่รู้สึกอย่างไรกับงานนี้บ้างครับ
รู้สึกว่าเป็นการผ่อนคลายเนาะนอกจากการทำงานแล้วเรารู้สึกว่ายังมีกิจกรรมอย่างอื่นที่เราได้ทำอีกทำให้รู้สึกแบบไม่จำเจการทำงานมากเกินไป